Hello, this is Sam. How are you today? We're going to worship the Lord in song in Thai today. We're going to share in Thai first, and then later on I will share in English. Please tell your friend who speak Thai. And this is Sam Siam, former Buddhist priest, now minister for the Lord Jesus Christ. We're going to sing and worship the Lord together. If some of you were ready, then let's do it together now in the name of Jesus. Amen and amen. เราจะร้องมาพร้อมกันนะครับ ผมแซมสยามมาประกาศข่าวประเสริฐให้พวกพี่น้องเราฟังวันนี้นะครับผมองค์พระเยซูคริสต์เจ้ารักเรา แล้วเราก็จะได้ยกย่องสรรเสริญพระองค์ร่วมกันนะครับ มาร้องเพลงด้วยกันนะครับผม ข้าขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ได้ประทานพระบุตรเพื่อเป็นข้าไทยโดยยอมพลีพระชนถ่ายบาปเราที่กางเขนเพื่อให้เราทุกคนถูกชาติหมดบาปหมดเวรพร้อมๆกันครับสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดี เชิญมา เฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู โอ้สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้า ขอให้พวกพี่น้องเราเปิดไปที่หนังสือโกโลไซนะครับวันนี้เราจะมาศึกษาในหนังสือโกโลไซ ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมเชื่อว่ามีความสำคัญนะครับที่จะช่วยให้เราในแข็งแรงแล้วก็ เจริญรุ่งเรืองในพระเจ้าของเรานะครับในหนังสือโกโลไซนี้ เราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับ เปิดไปที่บทที่3ครับวันนี้เราจะมาดูโกโลไซบทที่3นะครับผมฮาเลลูยา วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเกิดใหม่ดูสิ่งใหม่เอเมน เราเป็นคนเกิดใหม่เราก็ดูสิ่งใหม่เมื่อก่อนเราคนเก่าเราก็ดูสิ่งเก่า โอเคเราจะมาศึกษาด้วยกันวันนี้ผมแซมสยามครับประกาศข่าวประเสริฐจากอเมริกาแคลิฟอร์เนียมาอยู่ที่นี่46 ปีแล้วคิดถึงเมืองไทยเราเหลือเกินคนไทยได้อยู่ทั่วประเทศทั่วโลกเราดีใจครับที่เรามาเป็นลูกของพระเจ้าด้วยกันลูกของพระเจ้าเราเป็นคนเกิดใหม่นะครับเราก็ดูสิ่งใหม่ ในโกโลซายบทที่3บอกว่าอย่างนี้นะครับผมว่าเมื่อท่านได้ฟื้นขึ้นสู่ชีวิตร่วมกันกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว จงแสวงหาแต่สมบัติในสวรรค์ อันเป็นที่ที่พระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าประทับอยู่ที่นั่นณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า อย่างผู้มีอำนาจและศักดิ์ศรี หัวข้อที่สองจงใฝ่ใจอยู่แต่ในสิ่งเบื้องบนเท่านั้น อย่าปล่อยเวลาให้หมดไป ด้วยการเฝ้าคำนึงถึงสิ่งในโลกนี้ เพราะชีวิตเก่าๆแต่หนหลังของท่านได้ตายไปแล้วและชีวิตที่แท้จริงของท่านก็ถูกซ่อนอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์ และพระเจ้าในสวรรค์แล้ว และเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงของเรา เสด็จกลับมาท่านทั้งหลายก็จะมากับพระองค์ด้วย และมาในสภาพที่มีสง่าราศีอันรุ่งเรืองเช่นเดียวกันกับพระองค์เอเมนพระองค์เจ้าลูกขอบพระคุณในพระคัมภีร์ข้อนี้ที่เตือนสติให้พวกลูกนี้จง เกิดใหม่แล้วดูในสิ่งที่ใหม่ลูกขอบพระคุณช่วยลูกเดินส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เข้ามาช่วยในการพูดของลูกวันนี้แล้วในการฟังของพวกลูกเราทุกคนวันนี้ด้วยองค์พระบิดาเจ้าในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าลูกร้องขอเอเมน and เอเมนผมแซมสยามนะครับเรามารู้จักพระเจ้าประมาณ39ปีที่แล้วมาแล้วก็ตื่นเต้นดีใจที่มาเห็นพวกพี่น้องใน Periscope อีกทีหนึ่งวันนี้ เราเป็นคนเกิดใหม่ ไม่ได้เราเข้าไปในท้องของมารดาหรือแม่เรานะเกิดใหม่คือมีวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในใจเราเมื่อก่อนเราขาดการติดต่อกับพระเจ้า หรือว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็ว่าแบตเตอรี่ต้องตายต้องสตาร์ทใหม่ชาร์จใหม่เราแบตเตอรี่ก็เกิดขึ้นใหม่มีกำลังใหม่ ชีวิตเราก็เหมือนกันครับเมื่อก่อนเนี่ย ปู่ย่าตาสังกะสีเรานายอาดัมเนี่ยเขา ได้ขาดการติดต่อกับผู้สร้างคือพระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างสวรรค์ซึ่งเป็นมนุษย์คนแรกนะครับ เมื่อซาตานเขาไปยุไปแย่ อาดัมและอีวาอาดัมอีวาก็เลยขาดการติดต่อกับพระเจ้าเมื่อเราไปฟังความใครนะครับ เราก็ขาดการประชาสัมพันธ์กับคนที่เราเคยประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับในกรณีนี้ อาดัมอีวาเคยเดินเคยสังสรรค์กับพระองค์อยู่ในสวน แล้วคุยกัน กับพระองค์อยู่ตลอดเมื่อหลังจากที่เขาได้ไปทำความผิด โดยที่บาปมาโดยการไม่เชื่อฟังโดยมารไปหลอกเขาเนี่ยเขาก็เลยพระคำของพระเจ้าวิญญาณของเราที่เคยประสานกันกับพระเจ้าก็เลยขาดสะบั้นก็หรือว่าตายไป แต่ก็ยังมีนะครับที่พระเจ้าเป็นห่วงมนุษย์โลก พระองค์รู้ว่าเราจะสอบตกพระองค์รู้ว่าเราจะถูกมารซาตานหลอกพระองค์ก็เลยวางแผนก่อนที่พระองค์จะวางแผนการสร้างโลกนี้ว่าเอาละเราจะส่งพระบุตรของพระองค์ของเราคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยได้ลงมาเพื่อจะได้เป็นสะพานเชื่อมให้เรากับมนุษย์ได้เข้าหากันได้อีกทีหนึ่งเมื่อเราได้ต้อนรับพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในหัวใจเราวิญญาณของพระเจ้าก็ได้มาอยู่กับเราเราก็เป็นคนเกิดใหม่พูดอย่างนั้น นะครับเราเกิดใหม่ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดีหรือเป็นคนเก่งแต่เรามีพระเจ้าได้มาประสานงานให้เราเข้าถึงพระบิดาเจ้าเราได้ ทีนี้พระคัมภีร์ของพระเจ้าข้อนี้บอกว่าเกิดใหม่และดูสิ่งใหม่ เมื่อก่อนใช่ไหมครับ เราก็ถูกมารหลอกเราก็เชื่อของมารเราก็รักที่มืดนะครับเราก็เรียกเราก็ ทำตามใจมารมีการฆ่ามีการเกลียดมีการชังมีการอิจฉาริษยาอย่างลูกของอาดัม เคนนี้ก็อิจฉาน้องชื่อเอโบเขาก็เลยมีปัญหาต้องฆ่าน้องตั้งแต่นั้นมาโลกเราก็วุ่นวายนะครับที่มีการตีมาการฆ่าการทำลายอันนี้ก็มาจากผีจากมารจากซาตานแต่พระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าลงมาเพื่อเราจะได้ชีวิตและชีวิตครบบริบูรณ์ชีวิตที่มีแต่ความรักมีแต่ความเมตตามีแต่ความกรุณากันเรามาศึกษาแต่ละหัวข้อแต่หัวข้อ ว่าเมื่อท่านได้ฟื้นขึ้นมาร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วจงแสวงหาแต่สมบัติในสวรรค์อันที่พระคริสต์ประทับอยู่ในหัวข้ออีกข้อหนึ่งผมอยากให้เราเห็นอยู่ในหนังสือ เฮบไลน์นะครับหรือว่าฮิบรูนี้บอกว่าจงตั้ง ตาตั้งใจหรือจงหมายเอาองค์พระเยซูคริสต์ ผู้เป็นบ่อแห่งกำเนิดความเชื่อของเรา และผู้ทำให้ความเชื่อของเราบรรลุผล พระองค์ทรงยอมสิ้นพระชนอย่างน่าอดสูบนไม้กางเขน โดยไม่ถือว่าเป็นที่น่าละอายแต่ประการใด เพื่อรับเอาความชื่นชมยินดีอันยิ่งใหญ่กว่าซึ่งพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้พระองค์แล้วและบัดนี้พระองค์ก็ได้ประทับบนพระที่นั่งอันสูงเกียรติณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า พี่น้องที่รักของผมพระเยซูคริสต์เจ้าได้เอาชนะความตายพวกเราก็ชนะความตายได้ถ้าเรามองไปสิ่งที่ใหม่มองไปในสิ่งของพระเจ้ามองไปที่เบื้องบนมองไปที่องค์พระเยซูเมื่อพระเยซูเป็นตัวอย่างให้เราทำยังไงเราก็เป็นตัวอย่างอย่างนั้นเราไม่ละอายนะครับเราไม่ละอายแต่ประการใดถ้าเขาจะมาด่าเราจะมาเกลียดเราจะเข้าใจเราผิดว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าบ้างเราไม่กินเหล้าเราไม่สูบบุหรี่เราไม่โกหกตอแหลเราไม่ทำตาม ในสิ่งที่เราเคยทำตามมาก่อนเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราทำตามอย่างนี้นะครับเราก็เป็นคนเกิดใหม่เราเป็นคนดูในสิ่งใหม่ เราขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งผมอยากให้พวกเราเห็นอยู่นะครับอยู่ใน2โครินธ์ บทที่5หัวข้อ7บอกว่า เมื่อ 2 โครินธ์บทที่5หัวข้อ17บอกว่าเมื่อคนหนึ่งคนใด น้อมใจเข้ามาหาพระองค์พระเยซูคริสต์ย่อมหมายความว่าชีวิตจิตใจสภาพภายในของเขาก็ได้รับการ ถูกสร้างขึ้นใหม่ นะครับเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์พระเยซูคริสต์เมื่อเราน้อมใจเมื่อเราเชื่อพระองค์ให้พระองค์เข้ามาอยู่กับเราเราก็เป็นคนถูกสร้างขึ้นใหม่เขากลายเป็นคนใหม่ ที่หันเหไปจากชีวิตเดิมชีวิตเก่าๆแก่ๆชีวิตที่เป็นของมืดเราไม่เอาเราเดินที่แสงสว่างนะครับเขากลายเป็นคนใหม่ที่หันเหจากชีวิตเดิมสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลจากพระเจ้าทั้งสิ้นไม่ใช่เราเป็นคนสร้างแต่พระเจ้าสร้างเราพระองค์ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ โดยอาศัยพระเจ้านะทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยอาศัยพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเครื่องเชื่อมโยง เป็นเครื่องเชื่อมโยง I speak in Thai right now, so I just would like you to listen to me later on when I share the word of God. So just hold on, in about 15 minutes I will share with you later. Okay. ผมบอกทางคนอเมริกันเขาจะได้เข้าใจนะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลจากพระเจ้าทั้งสิ้น พระองค์ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยอาศัยพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องเชื่อมโยงและโปรดหมายหน้าที่ให้เราชักนำทุกๆคนให้คืนดีกับพระองค์โอ้ขอบคุณพระเจ้าหน้าที่ของเราก็คือไปชักนำคนที่ดื้อคนที่เดินทางผิดคนที่เดินในทางที่มืดคนที่เขาติดตามมารซาตานไปให้เขาหันหลังกลับคืนมาหาพระเจ้าอย่างวันนี้ผมก็ไปอธิษฐานให้คนที่โรงพยาบาลคนหนึ่งนะครับเขาเจ็บเขาป่วยให้เขาคืนดีกับพระเจ้าแล้วเขาก็คืนดีกับพระเจ้านะครับทั้งนี้เพราะพระเจ้าทรงทำให้มนุษย์คืนดีกับพระองค์โดยทางองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้ทรงถือโทษในความผิดบาปของเขา โอ้ขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าเราปฏิบัติตามพระบัญญัติทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วก็เราก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือแล้วแต่พระองค์ไม่ได้ทรงถือโทษในความผิดบาปของเขาและทรงมอบหมายให้เราประกาศข่าวอันประเสริฐในการคืนดีนั้นแก่ผู้อื่นอีกด้วยหัวข้อ20ฉะนั้น เราจึงมีฐานะเป็นทูตขององค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงใช้ให้เราประกาศเรื่องนี้แก่ท่านทั้งหลาย เราจึงขอร้องพวกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้คืนดีกับพระเจ้าเสียเถิด เพราะพระเจ้าทรงกระทำให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ที่ไม่ได้ทำผิดบาปต้องรับผิด เพราะผลแห่งความผิดบาปของเราเพื่อว่า โดยผลของการ อันเดียวกันกับพระคริสต์จะได้ทำให้เรากลายเป็นคนบริสุทธิ์สะอาดตาม ครรลองคองธรรมของพระเจ้าพูดง่ายๆพระองค์ไม่ได้มีความผิดคุณบาปแต่พระองค์มารับบาปรับกรรมพระองค์เป็นแพะรับบาปรับบาปรับกรรมแทนพระองค์เป็นพระเมษาน้อยของพระเจ้าผู้ที่บริสุทธิ์พระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์แต่มารับบาปรับกรรมแทนเราแต่ด้วยนี้เมื่อเรารู้ว่าพระองค์มารับบาปรับกรรมแทนเราชีวิตเราก็เป็นชีวิตใหม่แล้วเราก็ต้องมองในสิ่งใหม่นะครับอย่าไปมองในสิ่งของมารซาตานมองไปที่พระองค์ผู้จะทำให้ความเชื่อเราสำเร็จนะครับอันนี้แหละครับผมหน้าที่ของเราก็คือว่าเกิดใหม่แล้วก็มองไปในสิ่งใหม่ อย่าไปมองในสิ่งเก่านะครับเพราะว่าหัวข้อที่พระองค์ว่าเพราะชีวิตเก่าๆที่หันหลังของท่านตายไปแล้วชีวิตเก่าเราตายไปแล้วความโกหกตอแหลความสมมกสมมอมันนั้นตายไปแล้วไม่ต้องไปเอามันคืนมาอีกแล้วชีวิตแท้จริงของเราก็ถูกซ่อนไว้กับองค์พระเยซูคริสต์และพระเจ้าอยู่ในสวรรค์แล้วและเมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตที่แท้จริงเสด็จกลับมาท่านทั้งหลายก็จะได้มากับพระองค์ด้วยขอบคุณพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาครั้งแรก มาเป็นพระเมษาน้อยมาเป็นแกะของพระเจ้ารับบาปรับกรรมแทนมาครั้งที่สองพระองค์จะมาครองโลกแล้วพวกเราก็จะมาครองโลกกับพระองค์ด้วย ด้วยเหตุนี้เราก็ต้องมีชีวิตให้สมกับการเป็นลูกของพระเจ้าไม่ใช่เป็นลูกหรือไม่ได้เป็นทาสของมารซาตานแล้วชีวิตเก่าเราผ่านพ้นไปดูสิเรากลายเป็นสิ่งใหม่เอเมนทีนี้วันนี้บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องข่าวประเสริฐเรื่องข่าวดีอันนี้ คุณแซมผมอยากจะได้เป็นมาลูกอยากจะได้เป็นลูกของพระเจ้าอยากจะเป็นคนเกิดใหม่จะทำยังไงนะช่วยหน่อยยินดีครับการที่เป็นคนเกิดใหม่ไม่ได้ยากเลยเรายอมรับว่าเราอยากจะทำความดีแต่บางครั้งบางคราวมันทำความดีไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราหรอกอยากจะทำใจเราอยากจะทำดีแต่ทำไม่ได้เพราะว่ามันมีบาปนะบาป ของที่มารซาตานเอาไปไว้ในใจเราเนี่ยและพวกบาปอันนี้แหละมันพยายามบังเราไว้เราอัญเชิญพระองค์เข้ามาทำลายบาปเราโดยเอาเลือดอันบริสุทธิ์ของพระองค์ล้างให้เราแล้วก็เชิญพระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราแล้วเราจะเป็นคนเกิดใหม่ครับ ไม่ยากนะครับผมเพราะตอนนี้พระองค์ยืนอยู่ข้างนอกเคาะประตูถ้าใครได้ยินเสียงพระองค์เปิดประตูหัวใจต้อนรับพระองค์ก็เข้ามาเราจะมาอยู่กับเราจะมาอวยพรให้เราให้เรามีชีวิตใหม่นะครับ ผมจะอธิษฐานให้นะครับพูดตามผมนะครับแบบใจจริงพระเยซูคริสต์เจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ยอมเสียสละ เลือดเนื้อของพระองค์หลั่งไหลที่ไม้กางเขน เพื่อบาปเพื่อกรรมลูก ลูกเป็นคนมีบาปมีกรรมช่วยล้างบาปล้างกรรมให้ลูกด้วยเถิด ด้วยพระโลหิตของพระองค์แล้วลูกอัญเชิญพระวิญญาณของพระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของลูกเข้ามาอยู่ในหัวใจของลูกมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกให้ลูกเป็นคนเกิดใหม่ ให้มีชัยชนะต่อพวกผีพวกมารพวกซาตานวิญญาณความชั่วร้ายตั้งแต่วันนี้ด้วยเถิดลูกขอบพระคุณพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน and เอเมนแค่นั้นนะครับเพียงแต่เราพูดจากปากเราเชื่อด้วยใจเราก็จะได้รอดพ้นเมื่อเรารับปากว่าเราเป็นคนบาปเราเชื่อด้วยใจว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่มาโปรดเราให้รอดพ้นจากบาปจากกรรมเราก็ได้เป็นคนรอดพ้นนะครับ แล้วพระองค์ก็จะช่วยให้เรารอดพ้นจากการทดลองรอดพ้นจากการสิ่งชั่วร้ายด้วยแล้วก็ส่งเทพธิดาของพระองค์มาปฏิบัติรับใช้เรานะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับและผมจะอธิษฐานและพระองค์ไม่ใช่พระองค์จะมาตายเพื่อบาปเราอย่างเดียวนะครับพระองค์บาดแผลของพระองค์ที่ถูกเฆี่ยนถูกตีที่ไม้กางเขนทำให้เราได้หายจากการเจ็บการป่วยจากพยาธิโรคาด้วยผมอยากอธิษฐานนะครับเพราะว่าพระองค์บอกหมายสำคัญอันนี้จะเกิดที่คนเชื่อเขาเอามือวางแก่คนเจ็บคนป่วยคนนั้นจะหายเมื่อคุณเป็นคนต้อนรับพระเจ้าแล้วมีพระเจ้าอยู่ในใจแล้วเราเชื่อแล้วเราเอามือวางแก่ตัวเราเองนะครับเพราะว่าพระองค์บอกเอามือวางแก่คนเจ็บคนป่วยตัวเราเองเนี่ยเจ็บป่วย แล้วพระองค์ก็จะช่วยให้เราหายเราจะอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะพวกเราเป็นคนที่มีความเชื่อพระองค์บอกหมายสำคัญจะเกิดที่คนเชื่อเมื่อเขาเอามือวางแก่คนเจ็บคนป่วยคนนั้นก็จะหายลูกๆเอามือวางแก่ตัวพวกลูกเองให้พวกพยาธิโรคาอยู่ในตัวในจงหายณบัดนี้โดยฤทธิ์อำนาจด้วยบาดแผลขององค์พระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าได้หายจากพยาธิโรคาทั้งสิ้น ขอบพระคุณพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน and เอเมนหายแล้วครับสรรเสริญพระเจ้าที่บาปเราก็ล้างด้วยพระโลหิตของพระเยซูแล้วบาดแผลของเราบาดแผลของพระองค์ก็ทำให้เราหายจากพยาธิโรคาทั้งสิ้นพระเจ้าเราแสนดีครับ ต่อไปพระองค์ก็จะคุ้มครองให้เรารอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายพระองค์จะเจิมกำลังให้เราพระองค์จะประทานสิ่งของที่ดีให้แก่เรามีอีกหลายสิ่งหลายอย่างครับประมาณ 6,000 กว่าอย่างที่พระพรของพระเจ้าจะได้มาเกิดขึ้นกับเรานะครับให้เรามองไปที่เบื้องบนมองไปที่พระเจ้ามองไปที่พระเยซูแล้วเราจะมีชัยชนะ ในวันเดียวกันนะครับผม Sam Siam พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับผมพยายามที่จะเทศนาเป็นภาษาไทย1ครั้งต่อวันนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษ2ครั้งต่อวันก็ถ้าเราย้อนหลังไปดูได้ samsiam.com นะครับแล้วท่านก็จะได้เรียนรู้ในพระคัมภีร์ในโกโลซายและหลายๆบทด้วยกันนะครับที่เราได้เคยได้พูดออกมา วันนี้เวลาเราหมดไปแล้วครับผมเจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย